ไอความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดจากคอร์ดประเภท Major Seven เนี่ยครับ มันขึ้นอยู่กับว่า ผู้ประพันธ์หรือว่าคนทำดนตรีเนี่ยเขาตั้งใจจะสื่อสาร บรรยากาศเพลงให้เรารู้จักเป็นแบบไหนนะครับผม ผมกำลังหมายความว่าไง ผมกำลังหมายความว่าพออะไรที่เป็น Major Seven เว้ย พวกเราอย่าไปยึดตายตัวว่ามันจะต้องหรูหรา มันจะต้อง dreamy มันจะต้องไซไฟ พวกนั้นคือสิ่งที่เราอ่านเอาข้อมูลครับ เรารู้เห็นเป็นข้อมูลแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือหูของเราครับ มันคือความรู้สึกของเรา feeling ของเรา ว่าเรารู้สึกตอบสนองกับ Major Seven ที่เราได้ยินแบบไหน เราก็รู้สึกกับมันอย่างนั้นครับ อย่าพยายามทำอะไร fix เป็นกฎระเบียบเกินไป แม้เบื้องแรกเราจำเป็นต้องเตรียมตัวเองด้วยการอยู่ในกฎระเบียบก่อน อันนี้เป็นทุก เขาเรียกอะไรทุกสายงานครับ เราจำเป็นต้องรู้กฎระเบียบโดยความหมายของผมคือ เราต้องรู้จักทฤษฎีเบื้องต้นก่อน แล้วเราก็พอจะรู้นิยามคร่าวๆของผู้กำหนดมาว่า ตามทฤษฎีขอนี้ให้ความรู้สึกนี้ขอนี้ให้ความรู้สึกนั้น แต่ในที่สุดแล้ว งานศิลปะทุกงานมันสะท้อนความรู้สึกครับ เรารู้สึกยังไงตอบสนองยังไงกับสิ่งที่เราได้ยินโดยเฉพาะยิ่งวันนี้เราพูดเรื่อง Major Seven ใช่ เราก็รู้สึกไปตามนั้นครับ ด้วยเหตุนี้ผมจึงบอกว่าอย่าไป fix มันตายตัวมากนัก เรารู้สึกอะไร เรารู้สึกว่าเราอยาก ทำสิ่งนี้ กับเพลงที่เราเล่น หรือว่ารู้สึกอย่างนี้กับสิ่งที่เราได้ยิน เมื่อเราฟัง Major Seven แล้ว ก็รู้สึกตามที่เรา feel ไปครับ อันนั้นคือสิ่งที่ดนตรีควรจะเป็น แล้วก็เราควรจะ express ourselves แสดงความรู้สึกของเราจริงๆออกมา ผมพยายามพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ออกจากการยึดโยงตัวเองกับระบบของการอ่านเอาความรู้บนโซเชียลครับ เพราะอะไรครับ เพราะการเรียนรู้ที่โซเชียลเสิร์ฟแม่งทุกอย่าง ตรงหน้าเราเนี่ย เราไม่คิดครับ ผลที่ตามมาคือเราจะปัญญาอ่อนครับ เราเปิดอะไรเขาว่ายังไงเราก็ว่าตามอย่างนั้น เราไม่เคยใช้ปัญญาเราเลยครับ เราไม่เคยมีสติและใช้ปัญญา ฉะนั้นเมื่อเขาเสิร์ฟอะไรเรามาตรงหน้างาน ตื่นขึ้นมาเราไถโทรศัพท์ ตื่นขึ้นมาเราเปิดคอม ตื่นขึ้นมาเรา ทำอะไรเกี่ยวข้องกับโซเชียลไปซะทั้งหมดเนี่ย ปัญญาเราจะอ่อนครับ เพราะเขาเสิร์ฟใส่ปากใส่หูใส่ตาเรา สนองตัณหาเราหมดแล้ว แค่รู้ไว้ว่าโดยรากแก่นของมันแล้ว เขานิยามมันว่ายังไง ส่วนที่เหลือรู้สึกเอาเองครับ คิดเอาเองครับ เพิ่มรอยหยักในสมองให้ตัวเราเองบ้างครับ นักกีตาร์ทั้งหลาย